สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะ คลิปนี้ยายคิดกับมาอัปเดตเรื่องราวประเด็นฉันชอบเธอ เดี๋ยวยายคิดเล่าสู่ฟังเนาะค่ะจากประเด็นนี้ นั่นก็คือบอสโนดเนาะค่ะ เพิ่นได้เห็นโพสต์ของน้องยุ่งยิ่งกนกนันท์เนาะค่ะ ซึ่งได้โพสต์ก่อนหน้านี้บ่กี่ชั่วโมงละค่ะ บอกว่า ฝากถึงคนที่เอาข้อยไปแขวนด่า แขวนได้ตามสบายเลยค่ะ บ่เครียดบ่ขมบ่จ่มอีหยัง แต่ขอแนะนำอีหยังแน่จักหน้อยเด้อค่ะ คันหมู่เจ้าเลือกถูกฝั่ง ผู้ติดตามหมู่เจ้าสิเพิ่มขึ้น เบิ่งข้อยเป็นตัวอย่างว่านะค่ะพี่น้องคะ หลังจากบอสโนดเพิ่นได้เห็นโพสต์นี้เนาะค่ะ เพิ่นก็เลยนำมาโพสต์ล่ะค่ะพี่น้องคะ บอกว่าฉันชอบเธอ เดี๋ยวไปฟังบอสโนดพูดจักหน่อยเนาะค่ะ เกี่ยวกับเรื่องนี้เนาะค่ะพี่น้องคะ
วันนี้ฉันจะมอบ ฉันจะประดับยศ ฉันจะประดับยศให้กับผู้หญิงคนหนึ่ง ฉันจะประดับยศให้เขา พุ่มทองเก้าพุ่ม ให้กับยุ่งยิ่งนะครับผม เจ้าของบทเพลงก็มาดีวะ ฉันชอบนางอ่ะ ฉันว่านางชัดเจนดีนะ และสิ่งหนึ่งที่ฉันชอบนางคือนางไม่ได้สนใจดราม่งดราม่า นางก็บอกว่าที่นางโพสต์เมื่อเช้าแบบ ฉันชอบนางมากเลยนะ ฝากถึงยุ่งยิ่งด้วยนะ ฉันชอบคนแบบนี้แหละ แบบเธอนี่แหละ ถ้าเลือกข้างถูก เอนเกจเราก็จะขึ้น ชีวิตเราก็จะดีขึ้นนะ แต่ก่อนที่จะเลือกข้างเขาก็ต้องมีความในใจหรือว่ามีเหตุผลในตัวของเขาอะเนาะ กิ๊ก กิ๊กฉันฝากบอกไอ้ยุ่งยิ่งเลยนะว่าฉันชอบนาง ฉันชอบพวกเธอมากเลย
หลังจากบอสโนดได้โพสต์ฉันชอบเธอนะ พร้อมโพสต์ของยุ่งยิ่งกนกวรรณเนาะค่ะพี่น้องคะ ก็ทำให้เกิดเป็นกระแสในโลกโซเชียลกันเลยล่ะค่ะพี่น้อง ชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์กันล่ะค่ะพี่น้อง จั่งเช่น ท่านแรกก็บอกว่า เลิศ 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 คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าจากที่บ่เคยติดตาม ตอนนี้ติดตามทุกนาที ฮ่าฮ่าฮ่า มักมัก มานะค่ะพี่น้องคะ ฉันคนหนึ่งมักเจ้าแล้วตอนนี้ ความจริงทุกตัวอักษร ขอติดตามค่ะ นัมเบอร์วันค่ะ บอสโนด เว้าถืกคัก อีกคอมเมนต์ก็บอกว่า สู้มือมาก น้องยุ่งยิ่งที่ไม่ดัง เพลงก็แค่ 200 กว่าล้านวิวนะคะพี่น้อง อีกคอมเมนต์ก็บอกว่า จริงค่ะ วันที่กดติดตามน้อง เข้าไปดูโปรไฟล์ผู้ติดตาม 1.2 แสน วันนี้เพิ่มเป็น 1.3 แสน เลิศมานะค่ะพี่น้องค่ะ อีกคอมเมนต์ก็บอกว่า เชิญมาขึ้นวงร้องเพลง ก็มาดีคะแน่บอสโนด เสียงพี่มะเดี่ยวลอยมาเลิศเลิศเลิศค่อยพึ่งตามเจ้านี่แหละ อวยยศให้นางติดตามเรียบร้อยจ้า บางท่านเพิ่นก็บอกว่า เอายุ่งยิ่งมาร้านมานิด3 วันติดบอสมานะค่ะพี่น้อง นี่ละค่ะพี่น้องหลังจากที่เห็นโพสต์นี้เนาะค่ะ ชาวเน็ตเพิ่นก็เข้ามาคอมเมนต์ประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้อง ยายคิดก็นำมาเล่าสู่พี่น้องฟังละสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ